ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจน ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่พวกท่านได้สร้างความรู้ตัวแล้วหรือยัง ทำความเข้าใจกับชีวิตของเราแล้วหรือยังถ้ายังก็เริ่มเสียนะนั่งตามสบายวางกายให้สบายฟังไปด้วยน้อมสำเหนียก หลวงพ่อก็เป็นแค่เพียงพูดชี้แนะ อุบายแนวทางให้พวกท่านฟัง การเจริญสติรู้ตัวอยู่ปัจจุบัน เป็นลักษณะอย่างนี้การสังเกตการวิเคราะห์การมีความสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจวิ่งเข้าวิ่งออก ให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องอันนี้เขาเรียกว่าการเจริญสติลงอยู่ที่กายของเราอยู่ที่ลมหายใจของเราเพียงแค่เรื่องการหายใจเข้าออกพวกเราก็ยังขาดการสร้างความรู้ตัวให้รู้ให้ต่อเนื่อง ทั้งที่ปัญญา ทางสมมุติก็เป็นอัจฉริยะเก่งกันทุกคน ทั้งที่ใจก็ฝักใฝ่ในบุญอยากจะได้บุญอยากจะรู้ธรรมอยากจะเห็นธรรมการเกิดของใจนั้น ก็เป็นทุกข์แล้วเพราะว่าความไม่เที่ยง การเกิดนั้นเขาก็หลงหลงหลงเกิด หลงปรุงหลงแต่ง ทีนี้เขาได้เกิดมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ ภพนี้ชาตินี้เกิด เป็นมนุษย์ ได้ก็ได้มาสร้างภพเป็นมนุษย์ ซึ่งมี กายซึ่งเป็นส่วนรูปธรรมมาปกปิดดวงวิญญาณเอาไว้อีกทีหนึ่งลึกลงไปก็ความคิดอารมณ์มาปกปิด ดวงวิญญาณเอาไว้อีกทีหนึ่งลึกลงไปการเกิดของจิตการเกิดของใจก็ปิดตัวของมันเอาไว้อีกทีหนึ่ง กิเลสหยาบกิเลสละเอียด เราต้องอาศัยปัญญาของผู้รู้อาศัยปัญญาของพระพุทธองค์ เข้าไปศึกษาเข้าไปค้นคว้า การเจริญสติลักษณะของสติรู้ตัวอยู่ปัจจุบันรู้กายรู้การหายใจเข้าออกอันนี้เป็นการ สร้างความรู้ตัวรู้กาย รู้ลมหายใจเข้าออกก็เป็นส่วนหนึ่งของการรู้กายแล้วก็รู้ให้ต่อเนื่อง ขณะเราสร้างความรู้สึกให้ต่อเนื่องเขาเรียกว่าสัมปชัญญะ ถ้าความรู้สึกพลั้งเผลอเราก็เริ่มขึ้นมาใหม่แล้วรู้จะเอาไปใช้ รู้ลักษณะของใจใจปกติเป็นลักษณะอย่างนี้ ใจที่เกิดปรุงแต่งเป็นลักษณะอย่างนี้ใจที่ ปราศจากกิเลสเป็นลักษณะอย่างนี้ ใจ ที่ไม่มีกิเลสใจที่ไม่มีความยึดมั่นถือมั่น มีความคิดปรุงแต่งเข้ามาปรุงแต่งใจได้อย่างไรซึ่งเรียกว่าอาการของขันธ์ห้าซึ่งเป็นนามด้วยกัน ลักษณะหน้าตาอาการของความคิดเขาก่อตัวตัวใจเคลื่อนเข้าไปรวมจนเป็นสิ่งเดียวกันได้อย่างไรนี่แหละตัวโมหะตัวความหลงอย่างลุ่มลึก แล้วก็ใจของเราเกิดส่งออกไปภายนอกนั้นกำลังใจก็เสียไปครั้ง หนึ่งครั้งสองครั้งสามก็มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ท่านถึงบอกว่าให้ใช้สมถะสร้างกำลังใจ หนุนกำลังสติเข้าไปวิเคราะห์พิจารณาหาเหตุหาผล แล้วก็หมั่นพร่ำสอนใจของเราอยู่ตลอดเวลา การเกิดการก่อตัวของใจเขาเริ่มก่อตัวตรงไหนอยู่ที่ฐานกลางใจของเรานั่นแหละ เวลา เราเกิดความคิดปรุงแต่งเขาเริ่มก่อตัวยังไงเราก็ดับส่วนมากเราจะไปดับไปหยุดเอาได้ครึ่งเหตุหรือปลายเหตุหรือไม่ดับหรือส่งเสริมไปเลย เราหยุดเราดับมันก็จะสั้นลงไปสั้นลงไปสั้นลงไปจนขณะเขาก่อตัวเราก็ดับขณะที่เขาก่อตัว ใจของเราก็จะนิ่ง ใจของเราก็จะมีกำลังเขาเกิดอีกเราดับอีกใจของเราก็มีกำลังมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น หนุนกำลังสติปัญญาเข้าไปทำหน้าที่ สำรวจกายของเราทำหน้าที่อย่างไรตาทำหน้าที่ดูหูทำหน้าที่ฟัง ภาษาธรรมะสักแต่ว่าดูสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าฟัง แยกรูปรสกลิ่นเสียงออกจากใจของเรา เราก็จะมองเห็นชัดเจนใจของเราเกิดกิเลสเราก็รู้จักดับรู้จักหยุดระงับยับยั้ง ให้ได้ทุกเรื่องตั้งแต่ตื่นขึ้นมาความรู้ตัวของเราพลั้งเผลอเราก็เริ่มขึ้นมาใหม่พลั้งเผลอเราก็เริ่มขึ้นมาใหม่ ต้องเป็นคนที่ขยันหมั่นเพียร ทำไปเรื่อยๆอย่าไปทำด้วยความอยากที่เกิดจากตัวใจ ให้ทำไปเรื่อยๆให้วิเคราะห์ไปเรื่อยๆเราไม่รู้เท่าทันต้นเหตุเราก็ดับเอาไว้ ดับแล้วก็วางดับแล้วก็วางดับแล้วก็วาง ทำความเข้าใจไป จนรู้เห็นตามความเป็นจริงจนมันพร่ำสอนใจของเราได้จนหมดความสงสัยได้จนมีตั้งแต่สติปัญญาที่จะเข้าไปห้ำหั่นกับกิเลสจนหมดจดนั่นแหละ กิเลสหมดนั่นแหละเราถึงจะได้หยุดพัก ตราบใดที่ ใจยังเกิดอยู่ใจยังเป็นทาสของกิเลสอยู่เราต้องพยายามละพยายามดับ มันไม่เหลือวิสัยลงอย่าไปปล่อยโอกาสทิ้งทุกลมหายใจมีค่ามากมายมหาศาล ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเราได้สร้างประโยชน์เราโดยอย่างประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์สูงสุดประโยชน์สู่ปัจจุบัน พยายามทำหน้าที่ของเราให้ดีอยู่กับสมมุติก็เคารพสมมุติทำหน้าที่ของสมมุติให้ดี ถ้าเราไม่เคารพสมมุติไม่ทำตามหน้าที่ของสมมุติสมมุติก็วุ่นวายทำกับโลกก็อยู่ร่วมกันใจกับกายก็อาศัยอยู่ร่วมกันกายของเราก็ยังอาศัยปัจจัยสี่ อาศัยอยู่กับหมู่กับคณะกับสังคมเราต้องทำความเข้าใจให้หมดทุกเรื่องทำความเข้าใจกับโลกทำความเข้าใจกับธรรม ทำกับโลกก็อยู่ร่วมกันหมดลมหายใจนั่นแหละเราถึงจะได้วางโลกวางสมมุติเพราะว่ากายของเราเป็นก้อนสมมุติ เราทำความเข้าใจวางกายก้อนนี้แล้วก็จะวางทุกสิ่งทุกอย่างภายนอกได้แต่รับผิดชอบด้วยสติด้วยปัญญาด้วยเหตุด้วยผล อยู่ที่ไหนก็จะมีตั้งแต่ความสุขถ้าคนเรามีความรับผิดชอบต่อตัวเราต่อส่วนรวมเป็นบุคคลที่มีความเสียสละ แต่อยู่ที่ไหนก็มีตั้งแต่ความสุขความเจริญกายวิเวกเป็นอย่างนี้ใจวิเวกเป็นอย่างนี้กายของเราวิเวกจากพันธะจากภาระหน้าที่การงานต่างๆทีนี้ใจของเราวิเวกจากกิเลส วิเวกจากความคิดวิเวกจากอารมณ์ ถึงจะอยู่กับฝูงชนถึงจะอยู่กลางตลาดกลางโรงหนังถ้าใจของเราไม่มีกิเลสใจของเราสงบก็เรียกว่าใจวิเวก กายของเรา วางภาระหน้าที่ต่างๆก็เรียกว่ากายวิเวกก็ต้องพยายามทำความเข้าใจให้ชัดเจนทุกเรื่องทุกอิริยาบถตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ในใหม่สติของเราอาจจะพลั้งเผลอแล้วก็พยายามประคับประคองนะ อย่าไปพลาดโอกาสล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่แก้ไขใหม่ปรับปรุงตัวเราใหม่ มองโลกในทางที่ดีคิดดีแล้วก็ทำดีจัดระบบระเบียบของความคิดของอารมณ์ระบบระเบียบของสมมุติให้ราบรื่นให้เรียบร้อยไปอยู่ที่ไหนก็จะมีแต่ความสุขความเจริญกันเอาละวันนี้เขาเจริญธรรมอย่างนี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างสรรค์โตะทำความเข้าใจกันเอานะหลวงพ่อเพียงแค่เล่าให้ฟัง